มาดูคลิปที่เข้าเกณฑ์แบบไหนครับ คลิปที่เข้าเกณฑ์ในระหว่างที่ เพื่อนๆหลายๆคนทักมาหาผมบอกว่าอยากทราบในคลิปที่เข้าเกณฑ์และโฆษณาเข้าทุกคลิป นะครับคอนเทนต์แบบไหน นะครับเราจะเริ่มต้นแบบไหนในการสร้างรายได้นะอันดับแรกบางคนยังไม่ได้ผ่านอะไรเลยนะครับผ่าน ห้าพัน แล้วผ่าน หกหมื่น แล้ว นะครับผ่านการตั้งค่าแล้วเท่ากับว่าเรามาเริ่มใหม่ ครับเริ่มใหม่เลยนะเพราะว่าอะไรทำมันยังไงทำคลิปวิดีโอแบบไหนให้มีคนดูนะครับให้มีเข้าเกณฑ์นะ ครับตั้งแต่วันที่สิบหกล่าสุดมาเขาปรับเปลี่ยน บางคนเจอกันเยอะสายกินโชว์สายต่างๆเนี่ย นะครับปกติก่อนนะโอ้โห นะครับโฆษณามันเข้าเยอะเหรียญมันวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นตลอดมันได้เหรียญเยอะเอาง่ายๆแต่นับทุกวันนี้มันครึ่งต่อครึ่งแทบจะไม่เห็นเลย หลายๆคนคือต้องปรับเปลี่ยนปุ๊บ นะครับปรับเปลี่ยนอ่า marketing หนึ่งขายของนู่นนี่นั่นทุกอย่างมันจะอยู่ในในช่องของเขานั่นแหละหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่เริ่มใหม่เราต้องเรียนรู้ก่อนว่าอะไรที่เราจะไปได้ข้างหน้าอะไรที่เราจะหยุดหยุด นะครับหรือเราจะจะเอาแค่โฆษณา ค่ายิงแอดหรือเราจะเอาอ่ารายได้จากอื่นเข้ามาในช่องของเราเนี่ยมันมันหลายอย่างหลายๆปัจจัยเพื่อนๆแต่ในที่นี้คือมือใหม่ถ้าอยากสร้างรายได้จะเอาค่าโฆษณาจากยิงแอดก่อนเนี่ย นะครับทำคลิปณตอนนี้นะผมแนะนำนะในโฆษณาในสตรีมนะ นะครับทำคลิปให้มีความยาวสองนาทีขึ้นไปดีที่สุด นะครับประมวลผล ประมวลผลเราเนี่ยและเนื้อหากระชับเราจะทำอะไรในคลิปนั้น อย่างเช่นสายกินโอเคละ นะครับแปดนาทีเก้านาทีสิบนาทีคนดูจบไหม นะครับอ่าแค่หนึ่งนาทีสองนาทีคนก็ดูแค่นี้สวัสดีทักทายเขาก็เลื่อนผ่านแล้วเพราะว่าเขาอยากได้เพื่อนแค่นั้นเองเขามาทักทาย นะครับถามแล้วน้อยสุดที่จะดูคลิปเราจบเรามาปรับเปลี่ยนคอนเทนต์เรา นะครับคอนเทนต์เราอะ พี่ผมทำแล้วผมนำมาทำนาทีมันน้อยทำนาทีมันสั้นนะขนาดนี้คนยังไม่ดูเลยยิ่งทำสั้นโฆษณามันยิ่งไม่เข้าเลยถูกต้อง ใช่ไหมครับแล้วทำยังไงล่ะ นะครับคือคือถ้าเราทำแบบนี้นะผมแนะนำทำทำ ทำคลิปในคลิปยาวเนี่ย ทำคลิปที่มีความสม่ำเสมอ ความสมดุลไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปพอดี พอดีทั้งเวลาลงพอดีทั้งเวลาในคลิป อ่าพอดีเวเนื้อหาทุกอย่างมันเหมาะสมกัน สุดท้ายคือคอนเทนต์พอคอนเทนต์เราลงคลิปแล้วเนี่ย เวลาเวลาไหนที่เหมาะสมคนดูในช่องของเรา อ่าสมดุลเขาเรียกว่าสมดุลนะ นะครับและนาทีของคลิป ต้องสม่ำเสมอตลอดตลอดแบบนี้ นะครับอ่าตลอดตลอดพอเราทำแบบนี้สม่ำเสมอไปเนี่ยระบบของ Facebook เขาก็จะประมวลผล นะครับพอประมวลเสร็จปุ๊บเออเธอทำสม่ำเสมอมีเนื้อหาสม่ำเสมอมีการเข้าถึงสม่ำเสมอ นะครับไลฟ์สดสม่ำเสมอระบุลงภาพปกติทุกอย่างพอสม่ำเสมอเสร็จแล้วปุ๊บการยิง ad โฆษณามันก็จะสม่ำเสมอ นะครับพอสม่ำเสมอเสร็จปุ๊บระบบก็จะ การยิงปรับการยิง ad ว่าเธอจะได้โฆษณาที่มันแพง หรือโฆษณาที่มันน้อยลงแบบไหนประมาณนี้โฆษณาต่างประเทศนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างเพื่อนๆมันจะเป็นแบบนี้ สังเกตไหมโฆษณาที่ที่เข้ากันส่วนมากก็จะมีแต่โฆษณาทั่วไปที่เคยเห็นทั่วไปแต่ไม่เคยเห็นโฆษณาที่จะเป็นแบบที่เราไม่เคยเห็น นะครับหลายๆคนเนี่ยครีเอเตอร์เห็นไหมครับ อ่าสายแนะนำให้ความรู้เนี่ย นะครับโฆษณามันก็จะเข้าเยอะ แต่ แต่สายโฆษณาในกินเนี่ยมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นแหละครับเพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ของเพื่อนๆดูว่า เราต้องปรับเปลี่ยนยังไงให้โฆษณามันเข้าในคลิปของเราและ คลิปของเราเข้าเกณฑ์ทุกคลิป ลองไปปรับใช้ดูนะ